เหตุและผล ว่ามาเพราะอะไรที่แม่ต้องถามว่าการที่มาพบแม่ แล้วก็อยากมาขอคำชี้แนะ แล้วก็สัมผัสได้ดูคลิปหรือว่าติดตามคำสอน ก็ได้ศรัทธาและรู้ว่าญาณพระมารดาพระแม่อุมาอยู่กับแม่ใช่ไหม แล้วก็จึงอยากมีที่พึ่งทางใจ หรือว่าการชี้แนะในการที่เราดำรงชีวิต การงาน การเงินสุขภาพหรือว่าด้านความรักอะไรต่างๆ คิดว่าแม่จะสามารถชี้แนะได้ใช่ไหม ตรงนี้ก็หลายๆเหตุผลที่แต่ละคนที่มาเนี่ย มีความทุกข์หรือว่ามี มีสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจ แม่ก็เป็นที่พึ่งทางใจใช่ไหม ตรงนี้ก็ขอให้เข้าใจว่าการที่มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนมีองค์หรือไม่มีองค์ก็ตาม ก็สามารถมาพบแม่ได้ แล้วก็มาขอคำชี้แนะจากพระมารดาที่ผ่านกายสังขารอาจารย์แม่ได้ แต่เราต้องมีศรัทธา ความว่าศรัทธาคืออะไร ถ้าเราได้ติดตามอ่ะ เราจะเข้าใจว่า ในคำสอน ศรัทธาในการปฏิบัติดี ศรัทธาในการที่อาจารย์แม่สร้างกรรมดี ที่เรามองเห็นน่ะ บางทีการ การที่ได้เห็นภาพ หรือการโพสต์ธรรมะทุกๆวัน ที่เราได้เห็นทุกๆวันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทำให้เราได้ชี้วัดได้ว่าแม่จะช่วยเราได้
ใช่
ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม เราไม่ได้มองแค่ผิวเผิน
ทุกวันนี้ก็พยายาม อ่า อย่างที่ธรรมะบ้าง ทำให้จิตเรารู้สึกผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย จริงๆแล้วอะแม่จะบอกว่าการที่คนได้เข้ามาตาในเพจของแม่อุมาชลบุรี หรือว่า เฟซบุ๊ก ของแม่
ค่ะ
สัทธธรรมสัทธเทพที่ได้เผยแพร่คำสอนสัจธรรม หรือว่าอะไรต่างๆ หรือว่าเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า และคำสอนของพระเกจิอาจารย์ต่างๆ มาเผยแพร่ เพื่อให้ทุกคนได้ดำรงสติ แล้วก็ได้สามารถตื่นรู้มาเข้าใจว่าความจริงของชีวิตอะมันคืออะไร บางทีบางครั้งเราทุกข์เพราะอะไร บาง บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่มีเรื่องทุกข์เลยก็ได้ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่รวยจนน่ะ ความสุขคืออะไร ยังไม่เข้าใจเลย ใช่ไหม บางคนบอกว่าความสุขคือความร่ำรวย ความสุขคือการมีเงินทองเยอะๆ เพราะว่าจะได้มาช่วยเหลือพ่อแม่ครอบครัวหรือว่าคนที่เรารัก ลูกได้มีกินดีอยู่ดี ได้มีชีวิตมีสุข แต่ความจริงแล้วอะ ถ้าเราเข้าใจในธรรมะ เราจะรู้ว่าความสุขมันอยู่ที่ตัวเราเอง มันอยู่ที่ใจเราเอง ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่เงิน รู้เข้าใจนะ แม้แต่คนที่ว่าร่ำรวย เขาก็ยังไม่มีความสุขได้ เขาก็ยังทุกข์เลย เพราะว่าอะไร เพราะกิเลส ถ้าเรามีกิเลสเยอะเราก็ทุกข์เยอะ ถ้าเรามีกิเลสน้อยเราก็ทุกข์น้อย แต่เราจะเข้าใจได้อย่างไรว่าตัวกิเลสที่อยู่ในตัวเราเนี่ย มันมากแค่ไหน และเราจะกำจัดมันได้อย่างไร ตรงนี้แหละคือวิธีที่แม่จะบอกว่าเราจะแก้ไขอย่างไร เราจะปฏิบัติตนอย่างไร เพราะบางครั้งอะหลายๆคนที่ติด ติดกับดัก กับดักอะไรรู้ไหม กับดักมายา ที่มาล่อลวงกิเลสเรา แล้วมันทำให้กิเลสเราโตขึ้น กิเลสเราก็พองโต มันก็เลยทำให้เราทุกข์อะ เพราะความอยาก
ใช่ค่ะ
อยากได้นู่น อยากได้นี่ ก็เลยทำให้เราไม่สมหวัง แล้วเราก็ผิดหวัง แล้วเราก็ทุกข์ไง ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเรามีความพึงพอใจ แล้วก็ ไม่มีความทะยานอยากมากเกินไป เราก็วางได้ เราก็สงบได้ เราก็สุขได้ในสิ่งที่เราเป็น นะ วันนี้แม่ก็สาธุนะ ที่ได้มาเจอกันนะ สาธุ